นี่ กูสักเสือมาพวกมึงเป็นไงจะเหือกูไหม
ไหนขอดูหน่อย
นี่เฮ้ยอย่านุ้ยเดี๋ยวสีมันลอก
แค่นี้เหรอ
เออทำไม
ผมสักอะไร กว่าจะเกิดในโลกนี้ แม่เราอ่ะเราต้องมีแม่ตลอด ผมก็เลยสักแม่มา
อ๋องั้นปิดเลย
อย่างวะเนี่ย
รักแม่
ไม่น่าอวดนะให้โดม
ไอ้ก้าว
อะไรวะนิกกี้
โชว์ของจริงให้ดูเลยว่าของจริงเป็นยังไงเพื่อน
เฮ้ยกูก็ไม่อยากทำอย่างนั้นหรอกเดี๋ยวเพื่อนกูมันจะฝ่อว่ะ
ไอ้ก้าว
โอ้ ช้างขนาดเสือ
ดูสิมีบ้างมีบ้าง
เป็นไงไอ้ปาน
ทางนี้
บอกแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ กูยัง
นี่
เฮ้ย
แม่ผม รักแม่ผม
มึงไงนิกกี้มึงสักอะไร
กูว่าสัก
อะไร
สักกับหมา ของมึงนิดเดียวเท่ารู้แยะอย่าไปโชว์ใส่พวกกูไอ้เจแปน มึงกล้าเปล่า มึงกล้าสักใหญ่เหมือนไอ้ก้าวหรือเปล่าไอ้เจแปนหรือมึงป๊อต
มึงหาว่ากูป๊อตเหรอคนอย่างกูด้วย กูไม่กลัวใครหรอกเว้ยมึงเอามาเลยมึงมีอาจารย์คนไหนมึงมาเลยกูจะสักให้มึงดูมังกรคาบแก้วนี่
ได้มึงพูดแล้วนะก้าวโทรหาอาจารย์คงเลยเดี๋ยวมึงรู้ อาจารย์คงเนี่ย
ฮัลโหล
สุดของฝั่งทน
เสร็จแล้ว เด็กเรียบเลย เป็นยังไง
โอ้ เป็นไง ฮะ
ใหญ่มาก
เจแปน โอ้มึงนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะ
อาจารย์ผมขอยนโฉม มังกรคาบแก้วอาจารย์หน่อยแล้วกัน มังกรคาบแก้ว มึงสักอะไรเนี่ยอาจารย์
ฮะ
มึงสักอะไร
อะไรนะ
มาทั้งลูกเลย
เขาเป็นไรวะ
อาจารย์เขาหูหนวกนิดหน่อยอ่ะเขาอาจจะฟังมังกรคาบแก้วเป็นแก้วมังกรว่ะ
โอ้ยอาจารย์ มึงลบเลยนะ มึงสักอะไรเนี่ย
อาจารย์ยังไม่ไล่เสกนะเหลือวิธีสุดท้ายนะ
เหลืออะไร
ทำให้มันเป็นของขลังมากขึ้นเหนียวขึ้นเพียงจึกจึกจึกแท่แดงแท่แดงแทง
แทงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
อาจารย์นะ
อาจารย์โคง อาจารย์โคงนะ
โคงจ้างโคงมันเถอะมึงเอาอะไรมาลบกูก่อนเลยเนี่ยกูสักมังกรคาบแก้วกูได้แต่แก้วมังกร
มึงไม่บอกให้มันเคลียร์อาจารย์เขาหูไม่ค่อยดีก็แก่แล้ว
มึงไม่บอกว่าอาจารย์หูมึงหนวกอ่ะมึงลบเลย
ลบไม่ได้เลยเพื่อนเป็นรอยสักอะ
โอ้โหนี่ถ้าของขึ้นนี่กูไม่กิ้งเป็นมังกรเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันของจะขึ้นแล้วมันของจะขึ้นแล้วเนี่ยเฮ้ยมันของจะขึ้นแล้วนะมันของจะขึ้นแล้วนะมันของจะขึ้นแล้ว